เทรดไทม์เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณอาภาพรแสวงพักผู้อำนวยการบริหารฝ่ายวิจัยหลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์ ดี บี เอส Vickers ประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ใหม่ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าเรามีวันหยุดฟันหลอนะครับ แล้วสัปดาห์หน้าก็วันหยุดเยอะด้วย วันนี้หุ้นไทยปรับตัวบวกขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ อยู่แถวๆ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ต้นๆ พี่ใหม่ช่วงนี้มองตลาดหุ้นไทยยังไงบ้างครับ
ก็ยังค่อนข้างผันผวนนะพี่ว่าเอ่อปัจจัยมันค่อนข้างมิกซ์โดยส่วนตัวแล้วพี่ค่อนข้างกังวลกับเรื่องของเอ่อเศรษฐกิจโลกเศรษฐกิจสหรัฐเนาะ
ครับ
เพราะว่าเอ่อมันมีสัญญาณบ่งชี้ถึงการชะลอตัวที่ที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆอย่างเช่นในเดือนมีนาเนี่ยภาคการผลิตและภาคบริการดูตัวเลข พี เอ็ม ไอ สหรัฐก็ชะลอลง
ครับ
แล้วก็ต่ำกว่า ห้าสิบ ก็คือหดตัวแรงงานก็ดูจะแผ่วไปเพราะอย่างที่มีการเกริ่นเปิดรายการว่าตอนนี้บริษัทขนาดใหญ่ทั่วโลกมีการลดคนกันทั่วหน้านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการจ้างงานของสหรัฐเองเนี่ยทั้งภาคเอกชนแล้วก็นอกภาคเกษตรเนี่ยก็มีแนวโน้มว่าอาจจะชะลอตัวในระยะต่อไปเหมือนกันข้อดีคือเฟดอาจจะยุติการขึ้นดอกเบี้ยเร็วแต่มันมีข้อเสียซึ่งที่คิดว่ามีน้ำหนักมากกว่าก็คือเรื่องของความเสี่ยงเศรษฐกิจถดถอยหรือชะลอตัวแรงค่ะ
ครับ อืม
ค่ะ ถ้าเรามองแบบนี้เนี่ยแสดงว่าภาพของตลาดหุ้นไทยที่อยู่ณปัจจุบันนี้ก็ยังไม่ได้ตอบรับในเรื่องนั้นด้วยหรือเปล่าคะ เรากังวลใจมากน้อยแค่ไหนเกี่ยวกับการปรับฐานของดัชนีอะค่ะ
ก็เอ่อคือถ้าสำหรับเดือนเมษาเนี่ยพี่คิดว่าตลาดไทยก็สะท้อนเรื่องของความกังวลเอ่อเศรษฐกิจสหรัฐเศรษฐกิจโลกไประดับหนึ่งนะคะแต่เผอิญของเราเองเนี่ยก็ยังมีปัจจัยที่ช่วยพยุงอยู่ซึ่งอันนี้ก็แตกต่างจากประเทศอื่นเพราะว่าช่วงเมษาเรามีเงินหมุนเวียนจากการหาเสียงเลือกตั้งโดยมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเขาก็มองว่ามันน่าจะหมุนเวียนประมาณแสนถึงแสนสองหมื่นล้านนะคะ
ครับ
แล้วก็ภาคท่องเที่ยวเราเดือนเมษาก็น่าจะคึกคักเพราะว่ามีทั้งไทยเที่ยวไทยต่างชาติมาเที่ยวสงกรานต์ไทยแล้วก็เรื่องของพรีวิวงบกลุ่มแรกนะคะก็คือกลุ่มแบงก์ก็คาดว่า
เออ
คิว หนึ่ง ออกมาเนี่ยจะโตได้ทั้ง year on year Q on Q
ครับ
นะคะตัวที่เด่นจะมี บี บี แอล เอส ซี บี แล้วก็ประกาศผลประมูลไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียน ห้าพันสองร้อย เมกะวัตต์ ซึ่งเอ่อเรียกว่าบริษัทผู้ผลิตไฟฟ้าชั้นนำของไทยก็น่าจะได้ชนะการประมูลแบ่งๆเค้กกันไปทั่วหน้าเพราะงั้นเนี่ยเมษาของบ้านเราเอาของบ้านเราก่อนมันมีมันค่อนข้างมิกซ์มันมีลบจากภายนอกมากดดันแต่ขณะเดียวกันมันก็มีบวกจากภายในเข้ามาช่วยพยุงด้วยเหมือนกันค่ะ
ครับ อืม แต่ข่าวบวกภายในนี่ตลาดก็อาจจะพอคาดเดากันอยู่บ้างแล้ว upside ของตลาดหุ้นไทยยังพอจะเหลือมากน้อยแค่ไหนช่วงนี้ครับพี่ใหม่
พี่ว่านะถ้าดูถ้าถ้าดูจากปัจจัยทางเทคนิคประกอบด้วยเนี่ย
อ่าฮะ
เอ่อด้านของดัชนีพี่ว่าน่าจะอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย ปลายๆหรือดีสุดก็แถวแถว หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ
อืม
เนาะ แล้วก็ตัวฟิลเตอร์ที่ไม่ควรหลุดเลยก็คือถ้าช่วงสั้นโดยเฉพาะช่วงใกล้ๆเนี่ยก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ถ้าหลุดแล้วนั่นก็คือจะลงไปแถว
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ หรืออาจจะไป หนึ่งพันห้าร้อย ต้น
ครับ
อีกรอบหนึ่งได้
โอ
ค่ะ
อื้มค่ะ แล้วช่วงนี้พอฟังแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ พร้อมกับปัจจัยภายนอกที่ไม่ค่อยสู้ดีช่วงนี้พักผ่อนดีหรือว่าเราวางแผนลงทุนยังไงดีคะ
ที่ว่าเราต้องเตรียมการรองรับสิ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นหรือความไม่แน่นอนเนาะถ้า
ค่ะ
เราทำ asset allocation น่ะพี่คิดว่าช่วงนี้ก็มีเงินสดติดมือไว้เยอะหน่อยเนาะแล้วก็สินทรัพย์เสี่ยงก็อาจจะเบาลง เรียกว่า underweight ลงไป
ครับ
ประมาณหนึ่ง สิ่งที่อยากจะเพิ่ม weighting สำหรับการลงทุนระยะยาวในช่วงสักถ้าถือยาวได้ สิบสอง เดือนขึ้นไปเนี่ยพี่ว่าตัว fixed income อย่างตัวตราตราสารหนี้ที่มีอายุยาวหน่อยเช่น ห้า ปีอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะไป รับผลดีจาก mark to market gain
ครับ
เมื่ออัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันกลับทิศเป็นขาลงซึ่งพี่คิดว่าถ้าตลาดสหรัฐชะลอตัวหรือถดถอยรุนแรงเนี่ยมันก็มีโอกาสเหมือนกันที่สหรัฐอาจจะต้อง
อืม ครับ
ลดดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คาดค่ะ
เอออาจจะลดสัดส่วนถือหุ้นไปเน้นตราสารหนี้หรืออย่างน้อยก็ถือเงินสดเพิ่มเติมเอาไว้แต่ถ้าใครยังยังใจสู้อยากจะถือหุ้นอยู่ช่วงนี้พอจะมีหุ้นแนะนำไหมครับ
ถ้าถ้าสั้นๆเลยนะคะพี่ว่ากลุ่มแบงก์ก็ยังเด่นจากเรื่องของผลประกอบการที่จะประกาศออกมากลุ่มแรกเนาะตัวที่เราสแกนดูแล้วคาดว่ากำไรจะโต
ครับ อืม
year on year และ Q on Q โดดเด่นที่สุดใน sector จะเป็น บี บี แอล กับ เอส ซี บีประกอบตัว
ครับ
เอส ซี บี เองเนี่ยก็มีการประกาศจ่ายปันผล ห้าบาทสิบเก้า ตังค์ก็จะณวันนี้ยังไม่ X นะคะจะ X ประมาณปลายเดือนเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ยังพอเก็งกำไรได้นิดหน่อยค่ะ
อืมๆโอเค ครับ
ค่ะได้เลยค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณพี่ใหม่นะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ